และนี่คือวิธีในการป้องกันบัตรธนาคารของคุณจากพวกนักต้มตุ๋น ใช้ปากกามาขีดทับหมายเลข 4 หลักสุดท้าย หรือจะใช้สติกเกอร์ที่ลอกออกได้ง่ายๆมาแปะตรงรหัส CCV ก็ได้ เคยมีแขกมาบ้านคุณแล้วไม่ใช้ที่รองแก้วไหม ให้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าคราบน้ำให้อยู่ห่างด้วยความร้อนระดับปานกลางสัก 2-3 นาที ให้คราบน้ำระเหยไป ถ้ามันยังมีคราบจางๆให้ผสมน้ำส้มสายชูและน้ำมันมะกอกลงในชาม จากนั้นก็ใช้เช็ดตรงรอยดังกล่าวแล้วก็ถูจนกว่าคราบนั้นจะหายไป แล้วค่อยเช็ดอีกรอบ อย่าไปเสียเวลานั่งขัดรอยไหม้ที่อยู่ก้นกระทะเลย แต่ให้คุณเทน้ำใส่กระทะแล้วก็เติมเกลือลงไป 3 ช้อน แช่มันเอาไว้ข้ามคืนเพื่อให้เกลือละลายรอยไหม้ พอตอนเช้า คุณก็แค่เทน้ำออกจากกระทะ วิธีนี้จะช่วยให้คุณขัดรอยไหม้พวกนี้ออกได้ง่ายขึ้นมากๆ ลองนึกดูนะ คุณกำลังลาพักร้อน แต่เสื้อผ้าของคุณที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางกลับยับยุยี่ทั้งหมด คุณต้องใส่มันคืนนี้ แต่โรงแรมไม่มีเตารีดให้ อย่าฟูมฟายไป ให้แขวนเสื้อเอาไว้ในห้องน้ำ และขณะที่คุณกำลังเพลิดเพลินกับการอาบน้ำอุ่น ความร้อนและความชื้นจะช่วยให้รอยยับหายไป มันอาจจะไม่ได้เรียบเนียน แต่ก็จะดูดีขึ้นทันตาเห็นเลยล่ะ ฟุตบอลนัดสำคัญเริ่มแล้ว แต่แบตเตอรี่รีโมทกลับหมดซะได้ ถ่านไซส์นี้ก็ไม่มี คุณสามารถใช้ถ่านก้อนเล็กแทนได้ ยัดมันเข้าไป จากนั้นก็เอาอลูมิเนียมฟอยล์ยัดตามลงไป ใส่ฟอยล์ไว้ตรงขั้วลบ หรือขั้วถ่านฝั่งที่เรียบๆ เสร็จแล้ว เท่านี้คุณก็เปลี่ยนช่องทีวีได้เลย เมื่อรองเท้าแตะของคุณพัง สายรัดหลุดออกมาจากฐานรองเท้า นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณจะต้องซื้อใหม่ แต่ว่ายังมีวิธียืดอายุการใช้งานเพิ่มอยู่นะ ให้ยัดสายมันกลับเข้าไปในรู จากนั้นเอาแผ่นล็อกถุงขนมปังมาเสียบล็อกไว้ มันจะช่วยให้สายรัดยังสามารถอยู่กับที่ได้อีกระยะหนึ่ง คุณได้รับพัสดุที่มีใบเสร็จติดอยู่บนกล่อง คุณสามารถแกะมันออกจากกล่องได้ แต่ว่าจะดึงเทปออกจากใบเสร็จยังไงไม่ให้กระดาษพังล่ะ ให้ถือปลายเทปทั้งสองฝั่งเอาไว้ จากนั้นก็ดึงมันพร้อมกันทั้งสองฝั่ง เทปจะยืดตัวและแยกออกจากกระดาษให้เองเลย ถุงซิปล็อกใช้เก็บข้าวของให้แห้งได้ดีมากๆ แต่มันก็คงจะดีกว่านี้ถ้ามันมีขนาดใหญ่หน่อย ให้ใช้2ถุง กลับด้านอีกถุงหนึ่งซะ เท่านี้คุณก็สามารถเชื่อมต่อทั้งสองถุงนี้เข้าเป็นถุงเดียวกันได้แล้ว ใหญ่พอให้ใส่แป้นพิมพ์ได้เลยล่ะ ไม่มีความจำเป็นจะต้องถือกุญแจไว้ในมือเลย ครั้งหน้าที่คุณไปวิ่งจ็อกกิ้ง ให้ใส่มันไว้ในกระเป๋า จากนั้นก็ใช้หนังยางมารัดมันเอาไว้กับกระเป๋าจากข้างใน เท่านี้กุญแจก็จะไม่ร่วงหล่นลงมาแล้ว คุณทำกุญแจหักคากลอนประตูเลย และถ้าต้องไปตามช่างมาช่วยก็คงจะเสียค่าใช้จ่ายหลายบาทเลยล่ะ เรามีตัวเลือกง่ายๆ ราคาถูกมาแนะนำ ให้คุณลองใช้กาวร้อนดู ใช้ไฟแช็กเผาปลายด้านหนึ่งให้เหลวพอ จากนั้นก็แทงมันเข้าไปในรูกุญแจ กาวจะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในพื้นที่ระหว่างรู และล็อกตัวกุญแจเอาไว้ พอมันแข็งตัว กุญแจก็จะถูกกาวบีบรัดไว้อย่างแน่นหนา คุณก็แค่ดึงมันออกมาเลย ถ้าคุณต้องการจะทำการลักน้ำผ่านสายยางแต่ไม่อยากจะใช้ปากช่วยดูดลม ให้คุณจุ่มสายยางด้านหนึ่งลงน้ำแล้วก็ถืออีกด้านไว้สูงๆโดยใช้นิ้วโป้งปิดรูเอาไว้ก่อน จากนั้นก็เขย่าขึ้นลง ด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้น้ำถูกดันขึ้นมาทีละนิด และเมื่อมันขึ้นมาจนถึงด้านบนใกล้กับปลายที่คุณอุดรูอยู่ ก็แค่ปล่อยให้แรงโน้มถ่วงจัดการต่อเลย คุณเผลอลืมกุญแจเอาไว้ในรถแล้วก็ล็อก มันเป็นรถรุ่นเก่าที่มีด้ามหมุนเปิดปิดหน้าต่าง บางคนก็เลือกใช้ไม้แขวนเสื้อมาช่วยเปิด แต่มันดูยุ่งยากมากเลย ลองใช้เทปใสสิ แปะมันลงไปบนหน้าต่างเยอะๆ ด้วยความยาวประมาณนึง แต่ก็ไม่ต้องติดปลายด้านล่างกับกระจก จากนั้นก็ให้ตามเพื่อนมาจับตรงปลายเทปด้านล่าง แล้วก็ช่วยกันดึงมันลงมาสุดแรง แรงนี้จะช่วยดึงหน้าต่างให้เลื่อนลงมาจนคุณสามารถปลดล็อกประตูได้ ขณะที่เจาะตะปูเกลียวลงบนไม้แข็งๆ สว่านตัวเก่าของคุณอาจจะมีแรงไม่พอ ทำให้มันเจาะเข้าไปได้แค่ครึ่งเดียวก่อนที่สว่านจะหยุดทำงาน ให้คุณเอาก้อนขี้ผึ้งมา แล้วก็เอาปลายของตะปูเกลียวถูๆลงไป ตัวขี้ผึ้งจะช่วยให้มันหล่อลื่นในเวลาที่ละลายเพราะความร้อน และทำให้ตะปูเกลียวสามารถเจาะลงไปได้อย่างง่ายดาย คุณกำลังตั้งแคมป์แต่ว่าคุณไม่ได้เตรียมอะไรมาจุดไฟทำปิ้งย่างกินเลย ให้หาถุงพลาสติกใบเล็กๆที่ไม่มีรูรั่วมา เติมน้ำลงไปแล้วก็มัดมันให้แน่น บีบให้น้ำมันกองรวมกัน จากนั้นก็ถือมันให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านลงมา ถุงน้ำจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแว่นขยายเลยล่ะ เท่านี้คุณก็กินปิ้งย่างได้แล้ว แต่ว่าทำได้แค่ในวันที่มีแสงแดดอะนะ ไม่มีสว่านไขจุกขวดหรืออุปกรณ์เปิดจุกขวดใช่ไหมล่ะ ให้คุณใช้ไฟมาลนตรงจุกขวดแทน ความร้อนจะทำให้ขวดแก้วขยายตัว แล้วก็ค่อยๆดันจุกไม้ให้หลุดออกมาเอง คุณเผลอทำกาวตาช้างติดนิ้วอีกแล้ว ให้ใช้เกลือเทลงไปตรงส่วนที่ติดกัน จากนั้นก็เอานิ้วจุ่มลงน้ำ ค่อยๆถูมัน วิธีนี้จะช่วยให้กาวละลายและคลายนิ้วที่ติดกันได้ เวลาที่แขวนรูปภาพ คุณอาจจะหาตัวน็อตเกี่ยวตัวดีไม่เจอ ให้ใช้ส้อมเสียบลงไปที่ตัวน็อต ให้ตัวน็อตถูกล็อกที่ซี่กลางของส้อม ส้อมจะช่วยเป็นเหมือนตัวที่กั้นระหว่างภาพกับผนัง ทำให้สามารถวางรูปภาพได้ตรงตัวน็อตได้ง่ายขึ้น พอเราใส่มันตรงล็อกแล้ว ก็แค่ดึงส้อมออกมาเท่านั้น คุณต้องเก็บเค้กใส่ภาชนะเอาไว้เพื่อกินต่อ แต่การเอามันออกมาอีกครั้งหนึ่งจากด้านในอาจจะทำให้หน้าเค้กเละได้ ให้คุณวางฝามันกลับด้าน แล้วก็เอาเค้กวางลงบนฝา แล้วก็ใช้ตัวภาชนะมาเป็นฝาครอบแทน เท่านี้คุณก็สามารถเคลื่อนย้ายเค้กแต่ละชิ้นได้ง่ายขึ้นแล้ว เราสามารถเทน้ำออกจากขวดใหญ่ๆได้ดีขึ้นด้วยการหมุนวน เพราะมันทำให้ของเหลวในขวดหมุนเป็นน้ำวน น้ำวนจะดึงดูดอากาศให้กลับเข้าไปในภาชนะในขณะที่น้ำไหลออกมา ทำให้มันไหลเร็วกว่าการเทปกติ มีวิธีในการปอกเปลือกไข่ต้มแบบไม่เลอะเทอะและง่ายกว่าเดิมอยู่นะ เมื่อไข่ต้มสุกให้ตอกมันเบาๆจนเป็นรอยทั้งสองด้าน ลอกเปลือกที่อยู่ด้านหนึ่งออกเล็กน้อย จากนั้นก็เป่าลมใส่ตรงนั้น แรงของลมจะดันเนื้อไข่และทำให้เปลือกถูกดันออกมา เท่านี้คุณก็จะได้ไข่ต้มผิวเนียนน่ากินแล้ว เมื่อบานพับโน้ตบุ๊กของคุณพัง การซ่อมมันอาจจะต้องเสียค่าซ่อมหลักหมื่นเลยก็เป็นได้ แต่เรามีวิธีที่ถูกกว่านั้น นั่นคือการซื้อกรอบรูป แล้วก็แปะมันลงไปด้านหลังของจอ คุณทำเครื่องประดับตกลงพื้น แล้วก็ดูท่าจะหาไม่เจอง่ายๆ ให้เอาถุงน่องมาครอบที่ท่อของเครื่องดูดฝุ่นเอาไว้ แล้วก็ดูดฝุ่นในบริเวณนั้นให้ทั่วเลย แล้วค่อยเอามาตรวจดู รับรองว่าอีกไม่นานคุณจะต้องหามันเจอแน่ๆ คุณหมุนตะปูเกลียวลงบนผนัง แต่รูนั้นขยายกว้างกว่าที่ต้องการ ให้คุณดึงตะปูเกลียวออก แล้วหาวัสดุที่สั้นแล้วก็บางกว่ามา ไม่ว่าจะเศษพลาสติก สายไฟสั้นๆ คลิปหนีบกระดาษ หรือไม้จิ้มฟันก็ได้ ใส่วัตถุที่คุณหามาได้ลงไปในรูก่อน พอมันอยู่ในรูปแล้ว ก็ค่อยๆหมุนตะปูเกลียวกลับเข้าไป เท่านี้มันก็จะมีขนาดพอดีแล้วล่ะ การเอาขยะไปทิ้งอาจจะทำให้คุณต้องเปรอะเปื้อนกับน้ำเหม็นๆได้ วิธีดีๆที่ช่วยได้ก็คือ ให้ใส่เศษกระดาษเอาไว้ที่ก้นถุง นอกจากมันจะช่วยดูดซึมของเหลวจากอาหารหรือขยะอื่นๆแล้ว มันยังช่วยไม่ให้มีกลิ่นเหม็นสะสมอยู่ในถังขยะด้วย ไม่มีใครรักยุงหรอกนะ แต่ยากันยุงก็ไม่ได้ถูกเลย วิธีประหยัดประหยัดก็คือ ให้เตรียมขวดพลาสติกเอาไว้ ตัดด้านบนออกไป แล้วหลังจากนั้นก็ให้คุณเอาส่วนที่ตัดไปพลิกกลับด้าน แล้วก็ยัดกลับเข้าไปในขวดส่วนที่เหลือ ใส่น้ำอุ่นๆ2ถ้วยลงไป ผสมน้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เท่านี้ยุงร้ายก็จะถูกล่อลวงเข้าไปในขวด แล้วก็ติดอยู่ในนั้นแล้ว ทีนี้คุณก็สามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยุงกัดแล้วล่ะ